ศูนย์ของเรานะครับผมก็จะมีกิจกรรมส่องนกในธรรมชาติ แล้วก็กิจกรรมศิลปะครับผมอีกหนึ่งไฮไลท์ก็จะเป็นกิจกรรมล่องเรือชมนกในธรรมชาตินะครับผมก็เกิดขึ้นโดยการรวมกลุ่มของชุมชนนะครับผมที่ทางศูนย์เราเนี่ยอยากให้กลุ่มชุมชนน่ะมองเห็นศักยภาพพื้นที่ของเขานะครับผมก็เลยให้ชุมชนเกิดรายได้ด้วยนะครับผมก็เป็นการรวมกลุ่มทำให้เกิด การล่องเรือชมนกในธรรมชาตินะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วผมก็เป็นช่วงหน้าส่องนกและบรรยากาศหนาวแล้วผมก็จะมีนกอพยพ เช่นพวกเป็ดเทาอินเดียนะครับผมแล้วก็เป็นนกคูดนะครับผม แล้วก็อัตราค่าบริการในการล่องเรือนะครับผมเรือ1ลำนะครับผมราคา 350 บาท สามารถนั่งได้ 2 ท่านนะครับผมแล้วก็มีบริการน้ำดื่มสมุนไพรนะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับผมให้มารับชมบรรยากาศในหน้าท่องเที่ยวกันนะครับผมและ
วันนี้มาพายเรือจ้า ค่ะนักท่องเที่ยวเที่ยวล่อง ดูนกค่ะ ไม่ค่ะช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้จ้ะ จ้ะส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ เยอะค่ะวันช่วงเข้ามาจาก ต่างจังหวัดมี15 ลำก็ได้ทุกลำค่ะ ทำงานรับจ้างทั่วไปจ้ะ ได้ค่ะเที่ยวละ350ค่ะช่วงนี้หน้าหนาวขอ นักท่องเที่ยวมาชมนกชม น้ำค่ะอากาศดีค่ะ
เข้าใจ มาจากสุรินทร์ครับ
ตั้งใจมาที่พวกนี้
ตั้งใจมาเลยครับเพราะพอดีว่าเคย search ดูตาม Facebook ตามอินเทอร์เน็ตนะครับเห็นหลายรอบแล้วอยากมามากแต่ว่าไม่ได้มาสักทีครับ
สัมผัสแล้วเป็นไงครับ
ออก บรรยากาศดีมากครับตอนนี้รู้สึก อากาศดีมากเลยแล้วเข้าใจมากเลยครับที่นี่ได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆแล้วก็ได้นั่งเรือครับชม พวกเป็นนกนะครับนกที่เขาบอกว่า จะอพยพมาช่วงนี้เพราะเป็นหน้าหนาวแล้วอพยพมาเป็นพวกนกเป็ดน้ำอะไรไม่รู้จากอินเดียจากอะไรไม่รู้ผมก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันมีหลากหลายพันธุ์มากเลยครับเลยแบบว่า แต่ว่าตื่นเต้นดีครับสนุกดีครับ
อากาศหนาว
ใช่ครับ อากาศดีลมพัดเย็นดีครับผมก็ ใครที่อยากสัมผัส อากาศดีๆอย่างนี้ครับแล้วก็ นั่งเรือชมนกชม พืชพันธุ์ต่างๆนะครับที่ ศูนย์นกกระเรียน พันธุ์ไทยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม